เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงข้อ 3 กันแล้วนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า which of the following is equal to a power by 3 divide by 3 power by 2 divide by 3 I'm sorry or a power by 2 third for all values of a เดี๋ยวจะอ่านโจทย์อีกทีนะคะ ขอโทษนะคะ which of the following is equal to a power by 2 third for all values of a ก็คือ choice ไหนนะคะ equal to a ยกกำลัง2ส่วน3นั่นเอง ง่ายๆนะคะ which of the following ก็คือ choice ไหนเนาะไม่ยากเลยนะคะ ข้อนี้เขาถามว่า choice ไหนนะคะ เท่ากับ a กำลัง2ส่วน3นั่นเอง ซึ่ง โอเค มันก็จะมีวิธีคิด 2 วิธีนะคะ ก็คือคิดจากโจทย์เนาะไปหา choice เนาะให้ไปหน้าตาเหมือน choice หรือว่าคิดจาก choice นะคะ กลับไปให้หน้าตาเหมือนโจทย์นะคะ เรามาดูวิธีแรกนะคะ a กำลัง2ส่วน3เนาะเวลาเจอแบบนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะคะ วิธีการทำให้มันกลับไปเป็นรูทเนี่ยสำหรับใครที่รู้แล้วนะคะ ข้อนี้ก็จะได้เลยเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ ก็ง่ายๆเนาะถ้ามันมีส่วนนะคะ อันนี้เนี่ยคือจำนวนรากนั่นเอง เช่น รากที่2นะคะ มันก็จะเป็นส่วน2อันนี้เป็นส่วน3แสดงว่ามันเป็นรากที่เท่าไหร่คะทุกคน รากที่3ถูกต้องแล้วค่ะ แสดงว่าอันนี้เนี่ยมันคืออย่างนี้นะคะ รากที่3เนาะส่วนตัวข้างบนนะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะ เป็นตัวที่เหมือนมันยกกำลังอยู่แล้วนะคะ ก็คือข้อนี้เนี่ยมันคือ a กำลัง2ส่วน3เนาะโดยที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่าส่วนเนี่ยคือจำนวนราก ส่วนเวลาเอามาทำเป็นแบบรูทนะคะ ก็เวลากลับมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากเนาะแล้วก็รู้แล้วว่าอันนี้เป็นจำนวนราก โอเค รากที่3ก็คือตัด3ออก ตอนนี้ก็คือเหลือ a กับ2นะคะ ก็แค่ยัดเข้าลงไปเลยค่ะ a กำลัง2แค่นี้เอง ข้อนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะที่จริง สมมุติสำหรับใครที่ยังไม่คล่องนะคะ จะให้เพิ่มเนาะเผื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างเพิ่มเติมเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับตัวโจทย์เนาะ แต่ว่าจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้เห็นวิธีคิดชัดเจนมากขึ้น เช่น a นะคะกำลัง1ส่วน6เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่า เลขข้างล่างคืออะไรเอ่ย คือจำนวน รากเนาะ แสดงว่ามันคือรากที่6นะคะ ของ อันนี้เหลืออะไรคะทุกคน เหลือ1เนาะ มันก็คือรากที่6ของ a กำลัง1นั่นเอง หรือว่ารากที่6ของ a เฉยๆนะคะ เพราะ a กำลัง1ก็คือ a เนาะเหมือนกัน หรือว่าถ้าเป็น a นะคะกำลัง3ส่วน2อย่างนี้นะคะ มันสลับกับa กำลัง3ส่วน2แน่นอนว่าตรงนี้ก็คือรากเนาะ รากที่2นะคะ ปกติเราจะไม่เขียนอย่างนี้กันเนาะ เราจะเขียนแบบ ไม่มี2เนาะ ก็คือเป็นแบบรากธรรมดานะคะ แบบหน้าตาอย่างนี้เนาะ เราก็จะรู้กันโดยทั่วไปเนาะว่าแบบหน้าตาแบบนี้ก็คือรากที่2อยู่แล้วนะคะ นั้นก็ตัดตรงนี้ออกเนาะรากที่2ของ a อันนี้เป็นเลขอะไรเอ่ย เลข3นะคะ แสดงว่ามันคือรากที่2ของ a กำลัง3นั่นเอง ซึ่งมันก็สามารถถอดได้อีกเนาะ ได้เท่าไหร่คะ มันคือ a กำลัง3มันคือ a คูณ a คูณ a เนาะ แล้วไงเอ่ย แล้ว อันนี้มันเป็น รากที่2ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมีครบ2ตัว แสดงว่ามันดึงออกมาข้างนอกได้เนาะ มันก็จะเหลือ มันก็จะดึงออกมาได้เนาะ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันมี3ตัวดึงออกไป จับคู่แล้วดึงออกไปนะคะ1อันเหลือ a ตัวหนึ่งข้างในเนาะ มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้เข้าใจไหมเอ่ยว่ามายังไง ก็คือมันเป็นรากที่2เนาะ แต่ว่ามี3ตัวเหมือน2กำลัง3อะค่ะ ถ้ามี2กำลัง3รากที่2ของ2กำลัง3เนี่ย เราก็จะจับคู่2 2ตัวเนาะ แล้วก็ดึงออกไปข้างนอกก็จะเหลือตัวเดียว ส่วนข้างในเนี่ย มันไม่มีคู่นะคะ มันก็อยู่อย่างนั้นนะคะ เหมือนกันเลยเนาะอย่างนี้ แบบนี้เนี่ยก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จบแล้ว คำตอบเนี่ยแน่นอนว่าหน้าตาอย่างนี้แน่นอนนะคะ อ่ะ สมมุติเรามาคิดจาก choice กันมั่งนะคะ อันนี้คิดจากโจทย์เนาะไป choice เราจะคิดจาก choice ไปโจทย์นะคะ choice ข้อ A นะคะทุกคน choice ข้อ A มันคือ root a กำลัง1ส่วน3 ซึ่งก็คืออะไรคะ a กำลัง1ส่วน3เมื่อกี้บอกว่า root คือ อันนี้คือรากที่2เนาะเพราะฉะนั้น รากคือ ตัวส่วนเนาะแสดงว่า1ส่วน3แล้วก็ไปส่วน2อีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เข้าใจไหมเอ่ยหรือว่า มันคือ a กำลัง1ส่วน3คูณกับ1ส่วน2นั่นเอง เข้าใจว่าข้อนี้นะคะมันคือ a กำลัง1ส่วน6นะคะ ซึ่งไม่ถูกต้องเนาะต่อไปข้อ b นะคะก็คือ root a กำลัง3ซึ่งก็คืออะไรคะ a กำลัง3เนาะ ลอกมาเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นรากที่เท่าไหร่คะทุกคนรากที่2นะแต่ว่ามันก็คือส่วน2ก็คือ a กำลัง3ส่วน2นั่นเองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ไม่ตรงเนาะ ดูต่อนะคะข้อ c นะคะ root a กำลัง1ส่วน2เอ้ยไม่ใช่ root นะคะรากที่3เนาะของ a กำลัง1ส่วน2ซึ่งก็คือ a กำลัง1ส่วน2นะคะอันนี้เป็นรากที่3เนาะแสดงว่ามันก็ต้องส่วน3อีกทีนึงนะคะ หรือว่าจะเขียนว่า a กำลัง1ส่วน2คูณ1ส่วน3ก็ได้นะ ซึ่งมันก็คือ a กำลัง1ส่วน6นั่นเอง เหมือนกันเลยไหมคะข้อ a กับข้อ c เหมือนกันเลยเนาะ มันคือ a กำลัง1ส่วน6นะคะที่จริงแล้ว มาถึงข้อ d กันค่ะ มันคือ root รากที่3นะคะของ a กำลัง2แหมเผลอเรียก root ตลอดเลย ก็คือเท่ากับ a กำลัง2อันนี้เป็นรากที่3นะคะถูกไหมรากที่3เนาะแสดงว่ามันก็คือ a กำลัง2ส่วน3เรียบร้อยแล้วนะคะข้อนี้ วิธีคิดนะคะก็จะมาประมาณนี้เนาะอันนี้จากโจทย์เนาะเป็น choice อันนี้จาก choice เป็นโจทย์นะคะคิดได้หมดเลยนะจะเอาวิธีไหนก็ได้นะคะเอาที่ตัวเองถนัดที่สุดเนาะเพื่อความไว แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะเผื่อใครงงเรื่องนี้เนาะ ไม่ยากนะคะมันก็สลับไปมานะคะจำไว้ว่าเศษส่วนนะคะคือจำนวนรากนั่นเองถ้าส่วน8ก็คือรากที่8ส่วน100ก็คือรากที่100นะคะ ไม่มีอะไรเนาะเรียบร้อยแล้วข้อนี้ตอบ อะไรเอ่ยชัดเจนมาก ตอบ D dog นะคะข้อนี้ ข้อ3ตอบ D dog เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง